บันทึกลึกลับ
หลาน หลาน เออ เรียกรางคน เออ อ่า อ่า เออ เออ รับรับอยู่ ตายตาย เออ
แม่เสียชีวิตไปแล้วแต่ไม่ได้สั่งเสียอะไรอ่ะไปถึงโรงพยาบาลหมอเขาใส่หมดแล้วพูดไม่ได้
ครับ
ก็เลยอยากรู้ก็เลยมาถาม แกอยากได้อะไรเราก็จะได้ทำไปให้ถูกนะ
เขาอยากคุยกับญาติพี่น้องบางคนเขาก็บอกว่าแน่ที่นี่แน่ไม่มีใครทำเหมือนที่นี่เลยทุกคนถึงมาที่นี่ค่ะ
เออ เออ
ปรากฏการณ์ลึกลับที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในวันนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดลำปางเมื่อชาวบ้านต่างร่ำลือถึงปาฏิหาริย์ลึกลับที่เกิดขึ้นในพิธีกรรมสุดแปลก ที่พบว่าคุณยายร่างทรงท่านหนึ่งสามารถอัญเชิญดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วให้กลับมาสื่อสารกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ว่ากันว่าก่อนที่หญิงชราจะกลายมาเป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างคนเป็นกับคนตาย คุณยายเองพร้อมสมาชิกทุกคนในครอบครัวก็เกือบที่จะเสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน
ก็ยายเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขามาเข้าฝันยายแล้วก็ทำให้แม่ของยายอะค่ะทวดไม่สบาย
แม่เป็น เป็นแบบเป็นคล้ายๆอย่างผีเข้าเนี่ยว่าเป็นเลือดออกว่าเป็นเลือดออกเนี่ยพ่อเป็นผีบ้ามัดได้เก้าวันเนี่ยไปถามหลวงพ่อบ้านตาเห็นหลวงพ่อแสน สมัยเป็นหลวงพ่ออันเมียง เป็นว่าไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปคูเป็นผีดีจะมาโพด
ก็เลยตั้งแต่นั้นมายายก็เลยรับขันก็ทุกคนก็หายหมดเลยค่ะ
พ่อแม่ก็หาย หายหมดเลย
จะเป็นเพราะความบังเอิญหรือเพราะสิ่งใดก็ตามหลังจากคุณยายยอมรับขันทุกคนในครอบครัวที่มีอาการเจียนอยู่เจียนตายก็หายเป็นปลิดทิ้งที่สำคัญยังพบว่า ผีดีที่หลวงพ่อบอกว่าจะมาอยู่ด้วยนั้นเป็นเจ้าพ่อที่เชื่อว่าอยู่ในถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้าพ่อที่ไม่มีแม้ใครสักคนในครอบครัวเคยได้ยินชื่อมาก่อน
เจ้าพ่อเหมยฟ้า
พ่อผีฟ้าที่เป็นร่างทรง
ก็มีอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะจากถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืม อื มอืม
บ่ฮู้เจ้าพ่อเหมยฟ้าบ่ฮู้จักมันซ้ำ มันเป็นอย่างมาพูดนั่นถ้าเชียงยายนี่เปิ้นว่าไปไปหาเรียกคนเดียว
อืมเหรอ ครับจะมีแห่งก่อน อ๋อแกจะเลือกเอง
เจ้า
อ๋อนึกว่า
ไฟมาแตนมาได้
ครับ
ยายบ่จิมีครูนะที่เขามาขอชื่อครูอ่ะ
อืม ครับ
ยายก็บอกเอาแนมเออบ่ฮู้เรื่อง เลยอ่ะ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน
เขานอนมาได้ปั้มมาได้เจ็บคืนน่ะ
หลังจากเริ่มรับขันเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเหมยฟ้า
รั่ว ได้ก็เงินน่ะ
ผู้คนในหมู่บ้าน
ได้เสียเงิน
ก็เริ่มทยอยมาหา
จะปักต้อง
โดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่า
ได้จะปักจะล่มเลยอ่ะ
หญิงชราจะกลายมาเป็นยายพูดผี
ปักจะต้องเลยอ่ะ เมาเลียดไหนหมด แม่ก่อนก็ใครเจ็บใครได้เป็นแกโดนเนี่ยเป็นเป็นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ก็หายกับเจ้าพ่อนี่บ้านนี้นะ
ครับ
เขาก็เลยเจียแกโดนนะใครเจ็บใครได้เป็นก็มาถามใครเจ็บใครได้เป็นก็มาถาม
เมื่อกายหายเจ็บหายปวด จะเป็นเพราะเจ้าพ่อเหมยฟ้าหรือเพราะกำลังใจที่ได้รับกลับไปก็ตามทำให้ชื่อของคุณยายกระจายออกไปนอกหมู่บ้าน จนในที่สุดผู้คนทั้งใกล้และไกลต่างหลั่งไหลมาที่นี่คราวนี้นอกจากเรื่องอาการเจ็บทางกายก็มีอาการป่วยทางใจตามมา กระทั่งกลายไปถึงการพูดคุยถึงบุคคลที่สามที่จากโลกนี้ไปแล้ว
เลี้ยงคนตายนักกับเลี้ยงคนที่ป่วยนักที่เขาเขามาอู้กับยาย
ว่ากันว่าการพูดคุยกับวิญญาณคนตาย ใช่ว่าอยากจะพูดคุยตอนไหนก็มาหายายได้ทันทีเพราะก่อนที่จะมีการคุยกับผีจะต้องทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วให้กลับมาหาญาติพี่น้องอีกครั้งปกติคุณยายจะทำเกือบแทบทุกวันยกเว้นวันพระโดยผู้ที่จะเข้าพิธีก็ต้องเตรียมสิ่งของที่เห็นอยู่นี้และค่าขันครูอีกจำนวนหนึ่งเพื่อให้คุณยายประกอบพิธี และก็มาถึงวินาทีที่เชื่อว่า เจ้าพ่อเหมยฟ้ากำลังจะมาสิงสู่อยู่ในร่างคุณยาย
แล้วเจ้าพ่อมันเข้ายึกยักยักมันก็หาวงับมันงับหาวไปติ๊กติ๊กอ่ะ เข้ากับนั้นไปเข้าเชียงแล้วก็เปิดกระทายเลยทายว่าชื่อหยัง คนตายชื่อหยังคนนั้นอายุได้เท่าใดตายได้กี่เดือน
หลังยืนยันชื่ออายุและข้อมูลคนตายจากญาติเจ้าพ่อในร่างคุณยายจะทอดกายล้มตัวลงนอน เพื่อรอให้วิญญาณคนตาย มาสื่อสารกับบรรดาญาติที่มาเฝ้ารอ
ก็ถ้ามาเรียกมันจะตายนะคะ แสดงอย่างนั้น ถ้าเป็นมะเร็งมันก็เจ็บอกเจ็บหน้ามันก็เนี่ยพอเขาก็ว่านี่แน่แล้วนี่ ถ้ามันแก่กะมัน กายนะฟังเขาว่าอู้แม่น่ะ เขาก็ว่าคนเดียวเองอ่ะเขาไม่ได้ว่าของเขามันนั่นจะสัมผัสไม่ใช่อย่าง
สิ่งหนึ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับบรรดาญาติที่มาเฝ้ารอพูดคุยกับคนตายก็คืออาการเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานที่คุณยายแสดงออกมานั้น ล้วนตรงกับอาการสุดท้ายที่ผู้เสียชีวิตแสดงออกมาก่อนสิ้นลมหายใจแทบทั้งสิ้น
หายใจบ่ออกก็ไหมคะ ปวดนะจ๊ะ นั่นแหละ หายใจบ่ออกเลยก็เจ้า หายใจบ่ออกก็ เจ้าเจ้า แล้วปวดหลัง
ครับ
ขา
แล้วก็โดนสายตรงนี้เจ็บหน้าอก
อืม
แกก็บอกแกเจ็บเนี่ย
ก็แสดงก็แสดงอาการเหมือนกัน
ใส่นั่นน่ะ อ่าเหมือนกัน
เหมือนกัน เจ้า นี่ใส่ปากเออใส่เจ้า เจ็บนะแม่แหละ บอกคือว่าเป็นเจ็บเนี่ยเจ็บเนี่ยแม่เจ็บเนี่ย
แล้วให้หมอเอานี่ออกหมอเป็นเอาออก
จี้จี้ตรงอกเนี่ย
หมอว่าถ้าเอาออกแล้วหายใจคนเดียวไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เจ้า
อ่า อ่า
เจ้า
下，เราเรียน下
เจ้า
下
เชื่อ
เรียน下
ปอดติดเชื้อ
เอ อ
ปอดติดเชื้อ
หมอเออว่าเรียน下
เจ้า
เออ อ่าหมอ ว่าเรียน下
เจ้า
หูเรียง เหมือน เหมือน เหมือนลูกชวนมาเขาเขาเขาจึงจักจักเคียงจนเข้ายายเนี่ยหูตัว
อืม อืม
เอ้อ้วก
เจ้า
อ้วก
เจ้า
แม่อ้วก
เจ้า
เออหายหาย มาหาย มาหาย
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ยีจับหลัง จับเอว ลงขา เออ ได้หมอ
เจ้าจ่ายหมอเจ้าจ่ายหมอปุ่นอ่ะ
ได้หมอ ก็ เอาเย็นอ่ะอ่าอ่าอ่า อ่า หลาน หลาน อ่ะเออ ฟังเรื่อง หลังโคตร อ่า
เจ็บอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้
อ่าเออ เออ ลูกเกิด แน่ใจ ว่ามึงที่หลานโปรด ไปไปรอความเลย
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ป้าแอลเนี่ยป้าแม่ไปห้านี่นะจะไปได้ทั้งวันเลย
ไหนไปกัน
ตะกี้บอกว่าแม่เขากลับบ้านปะกับเตือจะไปในเวียงแวะบิ๊กซี
อืม
<laughs> ก็ชอบ
ชอบแอลนะ
ไปแอลไปอะค่ะ
อ่าชอบ
ไปเตือปะกับแวะเวียงก่อน
ยายไม่รู้เรื่องแต่สิ่งที่พูดออกมามันตรงกับพฤติกรรมและการกระทำของคนตายอย่างเหลือเชื่อแน่นอนว่ามาถึงนาทีนี้ญาติที่มาให้คุณยายทำพิธีต่างมั่นใจว่าได้พูดคุยกับคนตายอย่างแท้จริงแม้ว่าคนคนนั้นจะตายไปนานนับสิบปีก็ตาม
อ่าปัดพากันไปสิบสามปีอ่าที่มาเนี่ยอ่าความว่าคิดได้แล้วอ่าเนี่ยก่อนโกรธกันทะเลาะกันกับพ่อกับแม่อ่าพ่อลูกอ่ามันว่าทะเลาะกันกลัวอ่าใบน้อมหัวไข่อ่ะแม่นี่เป็นคนว่ายิ่งใหญ่กว่าเอี่ยปากจัด
เหมือนค่ะแล้วพูดไทย
พูดไทยนะ
อ่าปากจัดเวลาพูดอะไรเนี่ยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งอันนี้มีไหมอ่าตอนนี้เขาก็อภัยกันแม่ก็อภัยลูกอ่าถ้าว่ารักลูกเนี่ยปัดเต้าเจอกันไปสม่ำเสมอนี่
ตายที่ไหนเป็นอะไรหมอเขียนว่าเป็นอะไรตายแล้วก็ ชอบทานอะไรแล้วก็ รู้ว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เราขอขมาแม่ แม่ทุกวันเลย
งานชกนะเนี่ยปากได้ว่าโอเค งานชกป่อคนเยอะพวกเพื่อนมาเยอะ
เออ
อ่าไปไปสังฆทานให้พ่อกินใช่หมูตันนะ
ใส่หมูตัน
ใช่หมูอ่ะ อ่า อ่าพ่อเจ็บปวดปวดร้าวบางวันก็ดีบางวันก็ให้มีก็ อ่าจะตายก็จะได้ช่างกันสักคำอ่ะเป็นหายยากตายแป๊บเดียว
ก็
ฮะ
แล้วอันไหนก็จะของปอ
อ่ะว่า
อันนี้เนาะ
ใจเชื่อตัวเก่า ฮักกะเชื่อไรสักก้อนนี่เจ้า
ก็
ใจ ของพ่อ
อันนี้ใจอันนี้ใจ
อันนี้มาติด
เออ
อันเนี้ยขึ้นกองลงกองใส่เนี่ย
เนี่ยนะ
กองให้ชักกองให้ใส่อันนี้พ่อใส่ตลอดอ่ะ น้อยอ่ะเนี่ยได้เอา
ไม่จะได้เอาลูกไม่จะได้เอาของปอ
เจ้าพ่อ เจ้าหาพ่อก็จะกำมาใช้บ่มีใช่ไหมทำเนี่ยเอาไว้ดูไว้ดำหัว เอาไปกันนะ บอกว่าคิดถึงคิดถึงทุกคนนะ จากโลกไปแล้วให้หัวใจข้าวแข็ง ไปเด้อ พ่อได้มาอู้แล้วพ่อเขาไม่ได้กลับไปแล้วเดินทางคนละเช่นกันแล้ว เออ เออ
ต่างผีต่างวิญญาณต่างเรื่องราว ทั้งทุกข์ทั้งเศร้า ที่คนมีลมหายใจได้สื่อสารกับคนที่สิ้นลมหายใจไปแล้วนี่คือปรากฏการณ์ลึกลับในมุมเล็กๆในสังคมไทยความจริงที่ยังเกิดขึ้นแทบทุกวันความต้องการที่จะปลดเปลื้องเรื่องคาใจ ของคนเป็นที่มีต่อคนตาย
ได้รู้สบายใจ
สบายใจ
จะได้ทำบุญให้ถูกไง
เดี๋ยวเราทำไปเกิด
เวลาเราทำไปอันใดที่แกไปอยากได้เนาะ
สบายใจ ถ้าทำให้เราได้ได้รู้ว่าเรา นี่แม่เรานะเราได้มีโอกาส คุยกับวิญญาณที่แบบ เราก็มันมันสัมผัสไม่ได้เนาะมันพูดยาก แต่แต่ในความรู้สึกของเราอะ ดีใจค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ช่วยเขา เวลามีคนมาหาอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้เขามีความสุขกลับไป ได้คุยกับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
ความสุขความรู้สึกดีใจที่ชาวบ้านได้รับกลับไปต้องแลกมากับอาการหวาดผวา ความรู้สึกห่วงใยของคนในครอบครัวคุณยายเพราะแทบทุกครั้ง ทุกดวงวิญญาณคนตายที่มาใช้ร่าง คุณยายไม่เคยรู้สึกตัวเลยแม้แต่ครั้งเดียว
กลัวกลัวยายจะไม่ฟื้นเวลาเรียก เวลาแม่ไม่อยู่อันนี้ก็เรียกแทน ถ้าแม่ถ้ายายเทาไม่อยู่จะเป็นตัวแทนเรียกวิญญาณแทนแม่ค่ะ ก็ช่วยยายเรียก เห็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะมีคนมาเยอะแยะ
เรียนนี่บอลนับออกไป
เป็นหมื่นแล้วเนาะ
เป็นหมื่นไปชงหมื่นว่า
อืม
เหนื่อยค่ะแกเหนื่อยบอกแกแต่แกบอกว่ารอไม่ไหวจริงๆก่อน
ถ้าดวงวิญญาณที่มาใช้ร่างคุณยายมีนับพันนับหมื่นวิญญาณคนตายเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้หรือไม่สมาชิกในบ้านจะใช้ชีวิตกันอย่างไรคุณยายจะมีวิธีรับมือดวงวิญญาณร้ายแบบไหนคำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ